สวัสดีครับกลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งวันนี้เป็นวันจันทร์ที่29มกราคมกลับมาเจอกันทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมค่าเฉพาะตัวที่มั่นใจสดเน้นสดค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก3 EP 3ตัวเน้นและท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1เป็นตัวมั่นใจสดเน้นสดตัวที่1สาวไรน้นิตาหน้ากับโรมา่าท่าพาดเดืววการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามาบำชมับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากมากครับเรามาเช็คข้อมูลสองคู่ดูฮนนิแคปซาเลนิตาน่ากับโรมา่าึ่งกันชดสเนีนิรการแข่งกันตอนทีสองสี่ห้าโรมา่าทีมเยือนมุกต่อครึ่งควบลูกซาเลนิตาน่าตอนนี้ยังเป็นมวยของตารางอยู่ดับที่ยี่สิบมีอยู่สิบสองคะแนนส่วนโรมา่านั้นอยู่ดับที่แปดของตารางมีอยู่สามสิบสองคะแนน ซาลันนิตาหน้าผลงานท่าเกมหลังสุดชนะหนึ 4, ่งแพ้สี่กำไรสามเกมขาดทุนสองเกมส่วนโรม่าผลงานท่าเกมหลังสุดชนะ 2, สองสมหนึน่งแพ้สองไม่มีกำไรเลยมีแต่เจ้าขาดทุนโอ้โหนี่ขนาดมีเกมที่ชนะถึงสองเกมนะแต่ก็ยังไม่ทำกำไรเลยอ่การเจอกันห้าเกมหลังสุดของซาลานิตาหน้ากับโรมา่าปร,กรากฏว่าโรมารราา่า,มาชนะสาม แล้วก็เสมอกันไปสองครั้งแต่มาน้าหวาดเสียวมากขึ้นตรงที่สองครั้งที่ว่านั้นเป็นสองครั้งหลังสุดที่เจอเจอกันแล้วก็เสมอด้วยสกอร์สองสองนะในบ้านโรมาเลยนะะในบ้านโลมาที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งแล้วนะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีแต่เกมเย,ยือนห่วยวันนี้โรมาจะห่วยนอกบ้านหรือไม่ก็น่าคิดพอวันนี้เจอบุวยอะ่ะเจอบุ้ยถ้าแพ้บุ้ยไม่ชนะบุ้ยมันก็น่าอายอยู่นะโค้ชเซบุนิโย่ซองพูดด้วยนะนี่ครับ จากเจ้าทั้งห้าลายปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าลายในราคาพูเลือกเชื่อใจโรม่าครับวันนี้เลือกเชื่อใจทีมเยือนนะแม้โนวาจะห่วแต่วันนี้เจ้าเชื่อใจปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องโรงมาปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องซาแลนิตาน่าและโอกาสเสมอขึ้นสามลงสองนะำูเลือกโรมานะท้านี้ครครึ่งควบลูกของโรงมาปรากฏว่าในทีนมเยือนบนต่อเป็นเสียงค้างมากสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลง ในขณนะที่บอลหลอจะมบ้านก็สี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นเพราะนั้นด้วยภูนี้ด้วยแฮนิแคปนี้นะครับค่อนข้างจ่ายชัดเจนนะก็คือเลือกที่จะอยู่กับโรมาวางใซต่อโรมาครับเป็นทีเด็ดตัวนั้นส่วนสิบดาวเป็นตัวมาจินส่วนเด่นส่วนตัวที่หนึ่งในอีพีหนึ่งประจำค่าคือวันจันทร์นี้ครับอยู่ต่อโรมาสําหรับท่านใดย,ยังไม่ได้รับฟังอีพีสองกับอีพีสามก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ